Saab J สามสิบสี่ คือหนึ่งในตำนานของกองทัพอากาศสวีเดนที่หลายคนอาจไม่ค่อยได้ยินชื่อบ่อยนัก แต่แท้จริงแล้วเครื่องบินรุ่นนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในประวัติศาสตร์การบินของชาติที่ขึ้นชื่อเรื่องนวัตกรรมและความพยายามในการพึ่งพาตนเองด้านเทคโนโลยีการทหาร ต้นกำเนิดของ J สามสิบสี่ มาจากเครื่องบินขับไล่เจ็ตอังกฤษที่ชื่อว่า Hawker Hunter ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างสูงในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และได้รับการยอมรับจากหลายประเทศทั่วโลกว่ามีความสมดุลระหว่างความเร็ว ความคล่องแคล่วและพลังการยิงที่ทรงพลังสวีเดนซึ่งในขณะนั้นอยู่ท่ามกลางบรรยากาศตึงเครียดของสงครามเย็น จึงมองหาทางเลือกที่จะเสริมเขี้ยวเล็บทางอากาศ และสุดท้ายได้ตัดสินใจเลือก Hawker Hunter มาเป็นเครื่องบินลิขสิทธิ์ภายใต้ชื่อ Saab J สามสิบสี่ ในเวลานั้นสวีเดนมีโครงการพัฒนาเครื่องบินภายในประเทศอย่างต่อเนื่อง เช่น Saab ยี่สิบเก้า ทันนันและ Saab สามสิบสอง แลนเซนซึ่งถือเป็นเครื่องบินที่ออกแบบเองทั้งหมด แต่ด้วยความเร่งด่วนที่ต้องการเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่เพื่อป้องกันน่านฟ้าอย่างรวดเร็ว ทำให้รัฐบาลสวีเดนตัดสินใจจัดหาฮันเตอร์จากอังกฤษ และได้รับอนุญาตให้สร้างขึ้นภายในประเทศในจำนวนจำกัด การนำเข้าลิขสิทธิ์ครั้งนี้ทำให้สวีเดนได้ทั้งเครื่องบินที่พร้อมใช้งานทันที และโอกาสเรียนรู้เทคโนโลยีการบินเจ็ตรุ่นใหม่จากมหาอำนาจด้านการบินในยุโรป Saab J สามสิบสี่ ใช้โครงสร้างพื้นฐานเดียวกับ Hawker Hunter ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการออกแบบที่เรียบง่ายแต่แข็งแรง ตัวลำมีเส้นสายที่เพรียวลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ ใช้ปีกแบบสวีปอเล็กน้อยทำให้สามารถทำความเร็วสูงและมีเสถียรภาพในการบิน เครื่องยนต์ที่ใช้คือ Rolls-Royce Avon ซึ่งให้แรงขับมหาศาลทำให้ J สามสิบสี่ มีความเร็วสูงสุดกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าเป็นความเร็วระดับหัวแถวของเครื่องบินในยุคนั้น นอกจากนี้ยังสามารถปีนไต่ได้อย่างรวดเร็ว เหมาะสำหรับภารกิจสกัดกั้นที่จำเป็นต้องตอบสนองฉับไว ด้านอาวุธ J สามสิบสี่ ติดตั้งปืนใหญ่อากาศ aeden ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร จำนวน สี่ กระบอกซึ่งมีอัตราการยิงสูงและมีพลังทำลายล้างรุนแรง สามารถใช้ต่อสู้กับเครื่องบินข้าศึกหรือโจมตีเป้าหมายภาคพื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งจรวดและระเบิดเพิ่มเติมตามภารกิจที่ได้รับ ทำให้ J สามสิบสี่ ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่เพียวๆ แต่ยังสามารถทำหน้าที่โจมตีได้ในบางโอกาส แม้ J สามสิบสี่ จะไม่ได้ถูกผลิตในจำนวนมากเมื่อเทียบกับรุ่นที่สวีเดนออกแบบเอง แต่เครื่องบินรุ่นนี้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในช่วงเวลาสั้นๆที่สวีเดนต้องการกำลังทางอากาศเร่งด่วน เครื่องบินถูกนำเข้าประจำการในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และถูกใช้โดยฝูงบินขับไล่เชิงยุทธวิธี โดยเฉพาะภารกิจสกัดกั้นและลาดตระเวนทางอากาศ สิ่งที่ทำให้ Saab J สามสิบสี่ น่าสนใจคือบทบาทของมันในฐานะสะพานเชื่อมต่อระหว่างยุคเครื่องบินเจ็ตยุคแรกของสวีเดนอย่าง Saab ยี่สิบเก้า ทันนันไปสู่การมาถึงของ Saab สามสิบห้า Draken ที่ถือเป็นเครื่องบินเจ็ตเหนือเสียงเต็มรูปแบบรุ่นแรกที่สวีเดนสร้างขึ้นเอง การที่สวีเดนเลือกใช้ฮันเตอร์ในรูปแบบลิขสิทธิ์ภายในประเทศ ช่วยให้กองทัพอากาศไม่เกิดช่องว่างด้านขีดความสามารถ และยังทำให้วิศวกรชาวสวีเดนได้มีเวลาและโอกาสศึกษาระบบของอังกฤษ เพื่อนำไปพัฒนาเทคโนโลยีต่อยอดสู่การผลิตเครื่องบินที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง นักบินสวีเดนหลายคนที่ได้ทำการบิน J สามสิบสี่ ต่างชื่นชมในความเสถียรและความน่าเชื่อถือของเครื่องบินรุ่นนี้ พวกเขายืนยันว่าเครื่องบินตอบสนองได้ดีในทุกระดับความเร็ว การควบคุมมีความนุ่มนวลและปืนขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ก็สร้างความมั่นใจได้ทุกครั้งที่กดไกยิง แม้ว่าเครื่องบินจะไม่ได้มีระบบเรดาร์ล้ำสมัยแบบรุ่นใหม่ แต่ก็สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพในสภาพแวดล้อมของยุโรปเหนือที่มีความซับซ้อนทั้งภูมิประเทศและสภาพอากาศ เมื่อเวลาผ่านไปและ Saab สามสิบห้า Draken เริ่มเข้าสู่ประจำการ Saab J สามสิบสี่ ก็ถูกปลดระวางออกทีละขั้นตอนอายุการใช้งานของเครื่องบินรุ่นนี้ค่อนข้างสั้นเมื่อเทียบกับรุ่นอื่น แต่บทบาทของมันก็ถูกจดจำในฐานะเครื่องบินที่รักษาความมั่นคงของสวีเดนในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญ หากมองในเชิงยุทธศาสตร์การเลือกฮันเตอร์ลิขสิทธิ์ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาด เพราะมันไม่เพียงมอบเครื่องบินที่ทันสมัยแก่สวีเดนเท่านั้น แต่ยังเป็นการซื้อเวลาเพื่อให้ประเทศมีโอกาสพัฒนาเทคโนโลยีของตนเองได้เต็มที่ และผลลัพธ์ก็คือ Saab สามสิบห้า Draken และ Saab สามสิบเจ็ด Viggen ที่ต่อมาได้กลายเป็นตำนานระดับโลก การมาของ J สามสิบสี่ จึงเปรียบเหมือนการวางรากฐานก่อนการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมการบินสวีเดน ในเชิงสัญลักษณ์ J สามสิบสี่ ยังสะท้อนถึงยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศแบบเป็นกลางของสวีเดน ประเทศนี้ไม่ได้เข้าร่วมกับนาโตหรือวอร์ซอ แต่เลือกที่จะสร้างกองทัพที่เข้มแข็งพอที่จะป้องกันตนเอง และการมี J สามสิบสี่ ก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่ทำให้โลกยอมรับว่าสวีเดนมีศักยภาพจริง ไม่ใช่เพียงประเทศเล็กๆที่อาศัยการคุ้มครองจากมหาอำนาจ ทุกวันนี้ J สามสิบสี่ ไม่ได้เหลือใช้งานจริงแล้ว แต่ยังมีการเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์การบินหลายแห่งในสวีเดน เพื่อเล่าเรื่องราวให้คนรุ่นหลังได้เห็นว่า ช่วงหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์กองทัพอากาศสวีเดนเคยใช้เครื่องบินลิขสิทธิ์จากอังกฤษเพื่อสร้างเส้นทางของตนเอง มันเป็นบทเรียนที่สอนให้เห็นว่า การพัฒนาเทคโนโลยีไม่จำเป็นต้องเริ่มจากศูนย์เสมอไป บางครั้งการเรียนรู้จากผู้อื่นก็คือก้าวสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคต Saab J สามสิบสี่ จึงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินที่มีตัวเลขระบุรุ่น หากแต่เป็นเครื่องบินที่เล่าเรื่องราวของยุทธศาสตร์ การตัดสินใจและวิสัยทัศน์ของชาติเล็กที่กลายเป็นผู้สร้างนวัตกรรมการบินระดับโลกได้ในที่สุด และนี่คือเสน่ห์ที่ทำให้ชื่อของมันยังคงถูกกล่าวถึงในวงการการบิน แม้เวลาจะผ่านไปกว่าครึ่งศตวรรษแล้วก็ตาม